เงินทูนันทบุรี และสายเลือดของนันทบุรีของเราทหารหาร
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับพระเอกทูไทยครับผม
เอาเฮ้ย ตายหัวหน้าผมเป็นเด็กไปแล้วเนี่ย เด็กสุดว่า พ่อ เขาว่า
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกเทพชาวหอมหวนสองด้วยครับ
พ่อว่าหนูพ่อ ไอ้หนูมันนี่ก่อนที่พระราชบุตร พระเอกเทพบัญชาและตลกเด็ก
ลำด้วยเหรอ
โจโจ้อเนกราช
เฮ้ย โอ้โห
พระเอก
เออ
เอ เอกรักษ์เจริญรัก
และพบกับพระเอกเอก
ลุงเอ๋ ลุงเอ๋
เอกรักเจริญรักครับผม
ลุงเอ๋ลุงเอ๋
โอ้ โอ้โห
เขาไม่ใช่ลุงแกลุงพูน ลุง ลุงมองใครลุง มองมองใครนะลุง ไปไป
นา
ไปไปจัง
เออ
ไปจังเลย
โอ้
ไอ้หนูเดี๋ยว
เออ
ไปพ่อไปไปจริงๆเลยพ่อ
ลูก
ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นมานี่เพิ่งสบายเรื่องนี้
เฮ้ เฮ้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
พ่อ
ให้
นิดนึงหนูเดี๋ยวให้พ่อร้องกัน
ให้เจ้าให้พ่อร้อง สงสัยจะเป็นเด็กเฮียเลยเนี่ย กูดูแววมันเอาแน่ทีนี้ ตอนนี้ทูไทยยิ่งดูยิ่งอ่อน ไม่ได้แล้วปัญญาอ่อนขึ้นเยอะ
หัวหน้าผมเนี่ยดีนะหัวหน้าผมเนี่ยพอรู้ว่าอาเด่นให้เล่นเป็นเด็กไม่เอาบัตรประชาชนไปซ่อน กลัวคนรู้
ขอบคุณ ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ
เห็นไหมดูเขาดูเขาแย่เล่นกับเมียเขาดู
ร้อยเดียวนะฮะ
นา ทาบุเรง ผู้เก่งกาจ ผมเป็นทายาท บุเรงนอง ทั้งชื่อเสียง กึกก้อง ใครก็ต้อง ถามหา ชอบว่าแพน
อ่อน
แทนพ่อ ทหารนี่นอรู้ดี เพราะทำไปตามหน้าที่ ด้วยบารมี ของข้า ทหารผู้ใด ใครผิดกฎ จับมา ลงโทษอาญา
ส่งพ่อกวนเหลือเกิน
ณดินแดน เว โต โอ้
กลับมากลับมากลับมาเข้า
ลุงเอไปไหนลุงเอไปไหนลุงเอไปไหน
ไม่โหนเสียงเยอะเลยเกิน
ลุงเอไปไหนลุงเอ
เอาหน้าไม่เป็นไรหนู
เอเออยู่กับหนูกันนะ
เดี๋ยวลุงดูแลหนูเองลูกโตไวๆนะลูกนะ
ณดินแดน แคว้นตองอู ยังมีชื่อหนู บางโป เราผู้นี้ มีเกียรติโก
ใครทำผมให้วะเนี่ย
วันนี้ขอโชว์สักดา เป็นหลานรัก บุเรงนอง ผู้พ่อหัวเราะไปเนี่ย
อะ
พ่อหัวเราะทำไมเนี่ย
เขาชอบ
เป็นหลานรัก บุเรงนอง ผู้ปกครองแผ่นดิน บุรุษราชาทิน ไปทั่วทุกถิ่น ไม่กล้า พระมีชื่อเสียง กึกก้อง ไปทั่วทั่วนภา พ่ออยู่ร้องพ่อพ่อ
น่ารักเลย
บุคคล
ลุงไปตัดปืนที่ไหนลุง
โธ่
ลุงเออถามลุงทำไมลุงทำไมไม่เล่นแบบหนูบ้างเนี่ย
ให้ร้องก่อนให้ร้องก่อน
ลุงกลัวลืมกลัวกลัวลืมก่อนเหรอลุงกลัวลืมก่อน ลุงกลัวลืมเหรอ
เขามีเวลาแค่ห้าโมงเย็นนะ
บุคคล ที่เก่ง เพลงขวาน ทั้งเชิงชั้น ลวดลาย พม่าเหนือ พม่าใต้ ไม่มีผู้ใด มาท้า เป็นนักสู้ ฝีมือดี ก็ ต้องมีบทบาท ทั้งปราดเปรียว เกลียวกราด แถมยังมีมาด สง่า ไอ้พวกสิง พวกเสือ หรือจะ มาเหนือ คดชา ลุงนั่งได้เหรอ
ได้ครับ
นั่งเลย
ศาสตราวุธ ของจอมวัง มีไว้สร้างประวัติ ถ้าหากต้องพลังต้องพลาด ก็เปรียบเหมือนอัศนีภา ไม่รำไร
ดูอัศนีสอนดิน
ฉายอรุณ ไม่หมกมุ่น การเมือง เพราะมีผู้นำ นามกระเดือง
พี่ขอดูถ่ายด้วย
รูปถ่ายและรูปถ่าย ที่รุ่งเรือง ไม่ลา ใครหรือมาท้า ไม่ล่าถอย สัจจะแห่งถ้อย นรธาง
อ่ะว่าไงมีอะไรว่ามายังไง นะ
อยากให้พี่ทำอย่างหนูบ้างอ่ะ
อะไร อ่ะ
ก็ผูกจุกถือขวดนมออกมาเล่นแบบเนี้ย
แล้วอะไรอะมาแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยแล้วมาแต่งตัวแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ
ก็อยากลองของแปลกๆมั่งอะ
อยากเป็นเด็กว่างั้นเถอะ
อยากเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะหนูอะ
แสดงว่าแฟนคลับวัยรุ่นมากันเยอะใช่ไหม
ใช่ดูสิมีตั้งหลายคนดูสิ
เฮ้ยทุนทุนเรามาร้องเพลงนี้ดีกว่าเฮ้ยทุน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 
แม่ดูเป็นขับที่ฟันไม่มีก็มีนะ
ทุน ทุนทุนเราร้องเพลงนี้ดีกว่ามามาร้องเพลงให้แฟนคลับ
เพลง เพลงอะไรอะลุงเทพบัญชา
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหม ฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
โอ้โห
แต่ว่าทุนนะทุนทุนมันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันผิดมากมายที่สองชายเกิดมาแต่แก่
นี่อย่าไปหวังเลยมาแต่งตัวผมวิบากอยากเป็นเด็กมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้เราสองคนก็ปาเข้าสามสิบสี่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้หรอก
สามสี่คนเดียวเธอหนูเพิ่งสิบสอง
สิบสองนะปัญญา
เฮ้ย
งานนี้เขาหาตลกมานั่งดูลิเกกันเหรอวะ
เออลืมลืมเลยนะว่ามีตลกมาหรือเปล่าเนี่ยหนูลืมเลย
กูจะพูดอะไรไม่ทันมันเลยอ่ะ
แกนะหมดเกษียณได้แล้วทุกรอบเลยแก
ขอเดชะกาบาทพระองค์ท่านหม่อมฉันจากแผ่นดินเมาะลำเลิง สมิงเลิศฟ้าพบกับสมิงทองจะ